เพื่อน เดี๋ยวเราก็มาเก็บกระถินกันไปทำส้มตำครับ ตามป่าเรานี้สวนมีพอได้กินครับ กระถินอ่อนนะ กระถินอ่อนครับ กระถินแก่ไม่เอา เป้าหมายเรามีแล้วครับนู่น เยอะครับ ดงกระถินที่นี่ พอหน้าฝนมานี่มันลงมาเลย โอเค นี่ครับ แทมแทมแทม เดี๋ยวไปส้มตำ แล้วก็ใบขิงครับ ครับ เดี๋ยวช่างตำหุ่งไปเลยนะครับ ได้ครกมาแล้วครับ ทำพริกก่อน เสียงหยังเนาะ ครกเกิดคือยังเอามาได้เฮือนใหม่ เอาไว้ เดี๋ยว แม่มึงเอ้ย เฮ็ดเส้นดอกเนาะ เฮ้ย ครกทะลุตัวนี้ โอ้ บ่วิด ครกปลากระป๋องคือเก่า มีเกิดตั้งอยู่และดับไป หาเงินซื้อครกใช้นอกบ้าน อุตส่าห์เอาครกมาใส่ หางานศพใหม่แล้วไปขอครกกองบุญ กองบุญ เวลาฝานผงครับ ใช่แล้ว ต้องงอหม้อคือเก่า จับหุงกัน เงาะใส่เลย ชูรสนิดหน่อย แซ่บหัวโปกครับ ใช้ปลาครกแตก ข้างในน้ำปลาแดกสารคาม มาจักหน่อยความหอม เร่งเลย ที่ก็ตำเพื่อให้เส้นมันอ่อนนะครับ แต่เฮาครกมันแตก แซ่บเท่ากัน แซ่บก็ชูรสดอก นี่พากินกับใบขิงครับ กระถินอ่อนครับ ข้าวปุ้น ที่ไปใส่ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ซ้ายมือเป็นผักกระถิน ข้างบักหุ่งครับ แล้วก็ใบขิงครับ นี่ข้าวปุ้นแซ่บคือเก่าครับ ไผว่าแซ่บ พิจารณาตัวเองครับผม ไปหาหมอ ไปหายากินข้าวแซ่บ แซ่บป๋าผัวครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ยุโรปก็คงหนาวแล้ว ที่ไทยก็เย็นเหมือนกัน เดี๋ยวปวดข้อปวดกระดูกนะ